สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทยม หก กับคุณครูวิทย์วิชยปัญญากุล จากคาบเรียนที่แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของภาษาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคำและการเปลี่ยนแปลงรูปประโยค ในวันนี้ครูจะพานักเรียนไปหาสาเหตุของความเปลี่ยนแปลงนั้น แน่นอนครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียน เราก็มีคำถามชวนคิดอีกแล้วนะครับ มาให้นักเรียนได้คิดกัน คำถามชวนคิดวันนี้ก็เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับสาเหตุที่ภาษาไทยเราเปลี่ยนแปลงไป นักเรียนคิดว่าสาเหตุที่ทำให้ภาษาเปลี่ยนแปลงไปมีอะไรบ้าง ช่วยกันคิดหาคำตอบครับ ตามที่เราได้เรียนรู้กันไป ว่าการเปลี่ยนแปลงของภาษาถือว่าเป็นธรรมชาติของภาษาอย่างหนึ่ง ที่ยังคงใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันอยู่ ฉะนั้นนะครับ นักเรียนไม่ต้องแปลกใจที่ภาษาจะเป็นการเปลี่ยนแปลง เพราะนั่นถือว่าเป็นธรรมชาติของภาษา เพราะฉะนั้นนักเรียนมาช่วยกันคิดหาสาเหตุครับว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ภาษาเราเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ได้คำตอบหรือยังครับ ครูคิดว่าคงมีนักเรียนหลายคนที่ได้คำตอบจากคำถามนี้แล้ว เราไปดูกันสิครับว่าคำตอบที่นักเรียนตอบมาจะเหมือนกับเนื้อหาที่เราจะเรียนรู้กันวันนี้หรือเปล่าครับ เรามาดูกันที่สาเหตุของความเปลี่ยนแปลง ข้อแรกนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ ข้อที่สอง ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางสังคม ข้อที่สาม อิทธิพลของภาษาอื่น และข้อที่สี่ อิทธิพลของภาษาถิ่นครับ เราไปเรียนรู้กันทีละข้อเลยครับ ข้อแรกความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ เมื่อมีสิ่งใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ กระบวนการใหม่ๆ เกิดขึ้น แน่นอนครับ ก็จะต้องมีศัพท์ที่ใช้เรียกสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่เหล่านี้ เช่น โทรศัพท์ไร้สาย พืชตัดต่อพันธุกรรม สิ่งที่เคยมีอยู่เดิม เมื่อเลิกใช้ก็อาจทำให้คำที่ใช้เรียกสิ่งนั้นสูญหายไปจากภาษาด้วย เช่น คำว่าโทรเลข นักเรียนเคยได้ยินไหมครับ ปัจจุบันโทรเลขเลิกใช้แล้ว สันนิษฐานว่าอีกไม่นานคำนี้ก็คงจะหายไปจากภาษาไทย หรือถ้าคำนั้นยังคงอยู่ คนรุ่นใหม่ก็อาจไม่รู้ความหมาย หรือเข้าใจความหมายผิดไปได้ ตัวอย่างคำที่เกิดขึ้นใหม่ เพราะความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมมีอยู่มาก เช่น รถไฟ ไฟฟ้า ไฟฉาย ไม้ขีดไฟ ตู้เย็น พัดลม น้ำแข็ง เครื่องดื่ม เตารีด ตู้นิรภัย เตาอบ บางคำสร้างขึ้นใหม่เพื่อให้ทันกับความก้าวหน้าทางวิชาการ คำเหล่านี้มักเรียกกันว่าศัพท์บัญญัติครับ ศัพท์บัญญัติบางคำเป็นคำผสม เช่น เหตุจูงใจ แบบสอบถาม บางคำก็เป็นคำซ้อน เช่น ผลลัพธ์ ทดสอบ บางคำเปลี่ยนเสียงคำที่มีอยู่เดิม เช่น ระเบียบ ระเบียน ส่วนบางคำนั้นได้รับมาจากภาษาบาลีสันสกฤต โดยเปลี่ยนแปลงเสียงและความหมายเล็กน้อย เช่น คำว่าวิทยุในภาษาไทยปัจจุบันจะมีความหมายเดียวกับคำภาษาอังกฤษคือคำว่า radio แต่ในสมัยก่อนคำว่าวิทยุในภาษาสันสกฤตจะหมายถึงฟ้าแลบครับ บางคำก็มีการตกแต่งโดยเติมอุปสรรคหน้าคำบ้าง สมาสกับคำอื่นบ้าง เช่น ปฏิกิริยา อนุภาค เอกภาพ สุนทรียภาพ คำที่คิดขึ้นใหม่นี้ บางคำก็มีเสียงคล้ายคลึง และความหมายตรงกับศัพท์ในภาษาอังกฤษ เช่น สัมมนา มาตร ปรสิต เริ่มที่หัวข้อถัดไปนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางสังคม คนบางกลุ่มในสังคม เช่น สื่อมวลชน วัยรุ่น มักสร้างคำหรือสำนวนขึ้นใช้เพื่อให้เกิดความแปลกใหม่ ทำให้ภาษาของตนน่าสนใจ นักเรียนเคยได้ยินไหมครับ เช่น งานเข้า ตัวแม่ แอปแบล คำพวกนี้จะสร้างขึ้นใช้เฉพาะพวกเฉพาะกลุ่ม เพื่อให้เกิดความแปลกใหม่เช่นนี้ เรียกกันว่าคำแสลงครับ คำแสลงส่วนใหญ่ใช้กันในช่วงเวลาสั้นๆ คำแสลงบางคำปัจจุบันเลิกใช้กันไปแล้ว เช่น โลซก ชินเช แต่ก็มีบางคำที่ยังใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เช่น ทึ่ง เก๋ นอกจากผู้ใช้ภาษาจะสร้างคำเพื่อให้เกิดความแปลกใหม่แล้ว ความหมายของคำบางคำอาจแปรเปลี่ยนไปเพราะการเรียนภาษาของเด็ก เด็กเรียนภาษาจากบุคคลใกล้ชิด เมื่อเด็กได้ยินภาษาเหล่านั้นก็แปลงให้เป็นภาษาของตนเอง เราจะสังเกตได้ว่าภาษาของเด็กและผู้ใหญ่จะไม่เหมือนกัน เด็กอาจเข้าใจความหมายของคำ ออกเสียงคำและใช้คำไม่ตรงกับผู้ใหญ่ เด็กนั้นจะค่อยๆพัฒนาภาษาของตนจากการเรียนรู้ ค่อยๆแก้ไขส่วนที่ผิดเพี้ยนไป จนใกล้เคียงกับภาษาของผู้ใหญ่ แต่ก็อาจเป็นได้ว่าภาษาของเด็กไม่ตรงกับภาษาของผู้ใหญ่ไปทีเดียว การพูดจากันในชีวิตประจำวันก็อาจทำให้ถ้อยคำในภาษาเปลี่ยนไปได้ครับ ถ้าผู้พูดไม่พยายามพูดให้ชัดเจน เสียงของคำก็อาจจะเปลี่ยนไป เช่น อันหนึ่งเป็นอันหนึ่ง ฉันนั้นเป็นฉะนั้น นานๆเข้าคำที่เปลี่ยนไปก็ติดอยู่ในภาษา คำเดิมอาจจะค่อยๆสูญไป หรือใช้ในความหมายที่ต่างออกไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับหัวข้อความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางสังคมนักเรียนสังเกตไหมครับว่าความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางสังคมมีผลทำให้ภาษาเปลี่ยนแปลงไปมากเลยทีเดียวครับ เรามาต่อกันที่อิทธิพลของภาษาอื่น มีหลายๆภาษานะครับนักเรียนที่เข้ามามีอิทธิพลกับภาษาไทยเราจนทำให้ภาษาไทยเรานั้นมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปมาดูที่ข้อแรกเลยครับอิทธิพลของภาษาบาลีสันสกฤตและเขมรทำให้ลักษณะภาษาไทยเปลี่ยนไปดังนี้ครับ ภาษาไทยนั้นได้ชื่อว่าเป็นภาษาคำโดดแต่ปัจจุบันมีคำมากพยางค์อยู่ในภาษามากมายคำมากพยางค์เหล่านี้จำนวนหนึ่งยืมมาจากภาษาบาลีสันสกฤต เช่นเบญจางคประดิษฐ์สุริยเทพบรมโพธิสมภาร ภาษาไทยไม่มีการเติมเสียงบางคำเข้าข้างหน้าตรงกลางหรือข้างท้ายคำเพื่อเปลี่ยนแปลงความหมายและหน้าที่ของคำแต่เมื่อมีคำบาลีสันสกฤตและเขมรอยู่มากในภาษาทำให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปคำโดยวิธีเติมเสียงเข้าข้างหน้าบ้างตรงกลางบ้างหรือข้างท้ายคำบ้าง เราก็นำมาใช้โดยการแผลงคำใช้ในคำประพันธ์เพื่อประโยชน์ทางเสียงไม่เปลี่ยนความหมายเช่น ลาวเป็นมะลาว ราตรีเป็นราชสตรี กายเป็นกายินหรือสร้างคำใหม่ขึ้นเช่นปกติอปกติ อวะปกติอภิปกติครับ คำไทยนั้นการสะกดการันมักไม่ยุ่งยากออกเสียงอย่างไรก็เขียนอย่างนั้นเช่น กินนอนปู่ตา แต่เมื่อยืมคำภาษาบาลีสันสกฤตและเขมรระบบการเขียนก็ยุ่งยากขึ้นครับเพราะมีพยัญชนะสะกดไม่ตรงตามมาตรา ในบางคำอาจมีพยัญชนะหรือสระที่ไม่ออกเสียงเช่นจัน จะไม่ออกเสียงทอรอเหตุไม่ออกเสียงสระอุ ไม่เขียนรูปสระบางรูปแต่ออกเสียงได้เช่นปรปักษ์อ่านว่าปรปักษ์แต่ไม่เขียนรูปสระอและสระอะ คณบดีอ่านว่าคณบดี ไม่เขียนรูปสระอะและสระอ จบจากภาษาบาลีสันสกฤตและเขมรเรามาต่อกันที่อิทธิพลของภาษาจีนครับ ภาษาจีนจะเป็นภาษาที่มีวรรณยุกต์คำยืมภาษาจีนทำให้คำที่พยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางและวรรณยุกต์เป็นเสียงตรีหรือจัตวามีมากขึ้นในภาษาไทย คำไทยนั้นถ้าพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางมักไม่ผันวรรณยุกต์เป็นเสียงตรีและจัตวา คำไทยที่พยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางและวรรณยุกต์เป็นเสียงตรีหรือจัตวามักเป็นคำเลียนเสียงเช่นเอ๋ง ติ๋ง กริ้ง เจี๊ยบ ปรี๊ด หรือเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาจีน เช่น เก๋ง ก๋วยเตี๋ยว ปุ้งกี๋ เฉาก๊วย มาต่อกันที่อิทธิพลของภาษาอังกฤษ ในระยะแรกๆ ภาษาอังกฤษไม่มีอิทธิพลต่อภาษาไทยมากนัก เพราะคนไทยออกเสียงคำอังกฤษแบบไทยๆ เช่น หมอเมฆฟ้าลั่น มาจากด็อกเตอร์แม็กฟาแลน นายแรงกิน มาจากมิสเตอร์แรงกิน แม่ดำ มาจากคำว่ามาดำ แต่ต่อมาเมื่อคนไทยรู้ภาษาอังกฤษกันมากขึ้น ก็ออกเสียงคำยืมภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงคนอังกฤษหรืออเมริกัน ในภาษาไทยจึงมีคำที่ออกเสียงผิดกับคำไทยทั่วไป เช่น ข้อแรกครับ คำไทยทั่วไปไม่มีพยัญชนะควบกล้ำ ดร มร ฟร บล ฟล แต่คำยืมภาษาอังกฤษจะมีพยัญชนะควบกล้ำเหล่านี้ เช่น dream bright free blur flat คำไทยทั่วไปไม่มีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกด ลอลิง สอเสือ ฟอฟัน แต่คำยืมภาษาอังกฤษจะมีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดเหล่านี้ เช่น ฟุตบอล โบนัส ยีราฟ มาต่อกันข้อที่สามครับ คำไทยทั่วไปไม่มีพยัญชนะท้ายหลังสระไอหรือเอา แต่คำยืมภาษาอังกฤษจะมีพยัญชนะท้ายหลังสระทั้งสองนี้ เช่น y knock out นอกจากนั้นแล้วนะครับ การที่เราพยายามถ่ายอักษรอังกฤษเป็นอักษรไทย แต่ไม่รักษาเสียงไว้ ก็ทำให้การเขียนคำอังกฤษมีข้อยุ่งยาก มีคำที่เขียนแปลกๆ มีการันที่พยัญชนะกลางคำ เช่น ชาว ช็อก และมีปัญหาเรื่องเขียนอย่างหนึ่ง อ่านหรือออกเสียงอีกอย่างหนึ่ง เพราะเราไม่นิยมใส่วรรณยุกต์ในคำอังกฤษ แต่เวลาอ่านจะออกเสียงวรรณยุกต์ด้วย เช่น ดิกเกน ลอร์ด เซอร์ มาต่อกันที่สาเหตุของความเปลี่ยนแปลงในข้อสุดท้าย คืออิทธิพลของภาษาถิ่น ภาษาที่ใช้ในท้องถิ่นต่างๆของประเทศไทยนั้น แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆตามสภาพภูมิศาสตร์ได้ดังนี้ หนึ่ง ภาษาภาคเหนือ หรือภาษาเหนือ หรือภาษาถิ่นเหนือ สอง ภาษาภาคอีสาน หรือภาษาอีสาน หรือภาษาถิ่นตะวันออกเฉียงเหนือ สาม ภาษาภาคใต้ หรือภาษาใต้ หรือภาษาถิ่นปักใต้ นอกจากนี้ยังมีภาษาในจังหวัดทางภาคกลาง ซึ่งตำราบางเล่มจัดให้เป็นภาษาภาคกลาง หรือภาษาถิ่นกลาง บางเล่มก็มิได้จัดให้เป็นภาษาถิ่น เพราะถือว่ามีลักษณะใกล้เคียงกับภาษากรุงเทพ ซึ่งเป็นภาษามาตรฐาน ภาษาถิ่นมีข้อแตกต่างกันดังนี้ครับ ภาษาถิ่นหนึ่งมีเสียงที่ภาษาถิ่นอื่นไม่มีเช่นภาษาเชียงใหม่ซึ่งเป็นภาษาภาคเหนือภาษาอุบลซึ่งเป็นภาษาภาคอีสานและภาษาสงขลาซึ่งเป็นภาษาภาคใต้ มีเสียงยอ ซึ่งเป็นเสียงขึ้นจมูกถือได้ว่าเป็นพยัญชนะนาสิกแต่เสียงยอนาสิกนี้ไม่มีในภาษากรุงเทพส่วนเสียงรอที่มีในภาษากรุงเทพก็ไม่มีในภาษาเชียงใหม่ภาษาอุบลและภาษาสงขลา เสียงหนึ่งในภาษาถิ่นหนึ่งกลายเป็นเสียงอื่นในภาษาถิ่นอีกถิ่นหนึ่ง แม้ว่าเสียงที่กลายไป จะอยู่ในภาษาถิ่นนั้นเหมือนกัน เช่น
พยัญชนะมีกลุ่มลมตาม เคอ เพอ เทอ
ในภาษากรุงเทพจะเป็น
พยัญชนะไม่มีกลุ่มลมตาม เก้อ เป้อ เต้อ
ในภาษาเชียงใหม่ครับต่อมานะครับคำในถิ่นหนึ่งอาจจะมีเสียงใกล้เคียงกับอีกถิ่นหนึ่งโดยที่ความหมายแตกต่างกันเช่นคำว่าพริกในภาษากรุงเทพหมายถึงพริกไทยพริกต่างๆแต่ในภาษาภาคใต้จะใช้เรียกเฉพาะพริกไทยเท่านั้นพริกอื่นๆที่สงขลาเรียกดีปลีและที่สุราษฎร์ธานีเรียกลูกเผ็ดครับ ต่อมาครับความหมายอย่างเดียวกันต่างถิ่นก็ใช้คำต่างกัน นักเรียนดูในตารางนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเรียนรู้ในเรื่องสาเหตุของความเปลี่ยนแปลงเราจะพบว่าภาษาไทยเรามีสาเหตุของความเปลี่ยนแปลงหลายประการเลยทีเดียวสุดท้ายนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าวันนี้เรามีความรู้ในการเรียนมากน้อยเพียงใด ก่อนจากกันไปในวันนี้ ครูมีกิจกรรมท้ายบทเรียนมาให้นักเรียนทำลงในกระดาษ เอ สี่ โดยให้รวบรวมคำยืมภาษาอังกฤษจากสื่อมวลชนต่างๆเช่นวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์จำนวนสิบคำพิจารณาว่าสามารถหาคำไทยแทนได้หรือไม่ สำหรับในวันนี้เวลาของครูได้หมดลงแล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้าสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน